วันคริสต์มาส และเทศกาล ปีใหม่นะครับ ทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ก็มอบความสุขข้ามปีให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ โดยสวนสัตว์เชียงใหม่จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม จนถึงวันที่ 1 มกราคม รวมระยะเวลา 8 วันนะครับ 8 วันนะ ก็ภายในกิจกรรมของเรานะครับ ก็จะมีเรื่องของมาสคอต พาเหรดนะครับจำนวนกว่า 40 ตัวนะครับ ก็เดินขบวนตั้งแต่หน้าฟลามิงโก้มาจนถึง สวนดอกไม้ นะครับ ก็จะมีการ mascot dance นะ แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกับมาสคอตน่ารักนะครับ แล้วก็ในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีเรื่องของ การชุมนุมสัตว์น่ารัก ที่มีศูนย์นะครับ มีสัตว์หลากหลายชนิดที่จะนำออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ใกล้ชิด แล้วก็ถ่ายรูป นะพร้อมกับป้อนอาหารนะครับ แล้วก็มีการกิจกรรมเรื่องของป้อนอาหาร สัตว์ ที่เรามีเปิดตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฮิปโปยีราฟนะครับ แล้วก็ทางส่วนของ กวางต่างประเทศแล้วก็ช้าง นะครับ ก็จะมีกิจกรรมการป้อนอาหารให้นักท่องเที่ยว ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดนะครับ และกิจกรรมต่อมาก็คือจะเป็นกิจกรรมภายในที่ทางสวนสัตว์ได้จัดขึ้น ก็จะมีของ มัจฉาพาโชคนะครับ มีสอยดาว มีปาโป่ง แล้วก็มีการออกรถฟู้ดทรัคนะครับ เพื่อให้พี่น้องนักท่องเที่ยวได้รับประทานอาหาร หลากหลาย นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Snow Buddy ก็จะมีการตกแต่ง สถานที่ให้เป็นลักษณะของช่วงคริสต์มาสกับปีใหม่ เหมือนกันของอควาเรียมซูอควาเรียมเหมือนกัน ก็จะตกแต่ง เป็นเรื่องของ คริสต์มาสและก็ปีใหม่นะครับ
O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Hey, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring.
องค์การสวนสัตว์นะครับ ได้มอบความสุขให้พี่น้องประชาชน เปิดให้เด็กที่อายุไม่เกิน 12 ปี เข้าฟรี 3 วันนะครับ ก็คือในวันที่ 30 กับ 31 ธันวาคม แล้วก็วันที่ 1 มกราคมนะครับ ก็มาเที่ยวในสวนสัตว์เชียงใหม่ พร้อมใกล้ชิดกับสัตว์ป่า ถ่ายรูปกับมาสคอตนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวในครั้งนี้
เล่นอยากกอดเชิญได้เลยนะครับ
Laughing all the
มอบความสุขนะครับจากสวนสัตว์เชียงใหม่ให้กับ
Making
รับของขวัญจากคุณลุงซานต้านะครับ ของที่ระลึกจากสวนสัตว์เชียงใหม่
Tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เชิญกันได้เลยนะครับ
In a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Hey, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle.